ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแรงกระเพื่อมของวาราน ถือเป็นตลาดซื้อขายที่ชวนให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดตื่นเต้นเพราะการเสริมทีมที่ดุดันทั้งการมาของเจดอน ซานโช่และล่าสุดกับการยืนยันคว้าตัวราฟาแอล วาราน ขั้นตอนต่างๆอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ายังเหลือในส่วนของการตรวจร่างกายนักเตะชาวฝรั่งเศสและรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งส่วนนี้ทางสโมสรไม่กังวลแต่อย่างใดมีเพียงกรอบเวลาที่ปีศาจแดงอยากให้จบลงโดยเร็วเท่านั้น การย้ายทีมในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ทำให้มีปัจจัยหลายๆอย่างที่แต่ละประเทศต้องระมัดระวังทั้งการกักตัวตามขั้นตอนหรือนโยบายต่างๆที่สำคัญก็คือการขอวีซ่าเพราะตอนนี้เบรกซิตมีผลบังคับใช้แล้ว หากเป็นตามคำให้การของโอเล่ กุนนาร์ โซลชาในช่วงหลังจบเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันพุธที่ผ่านมาความเป็นไปได้ที่วารานจะผ่านขั้นตอนต่างๆและเปิดตัวอย่างเป็นทางการคือในสัปดาห์หน้าซึ่งทุกฝ่ายหวังว่านักเตะจะลงซ้อมโดยเร็วและอย่างน้อยได้ลงเคาะสนิมในเกมกระชับมิตรกับทางเอเวอร์ตันในวันที่เจ็ดสิงหาคม ถึงตรงนี้ความกังวลเรื่องการย้ายทีมดูจะน้อยกว่าระยะเวลาที่วารานจะมีโอกาสลงซ้อมและทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมเพราะอย่าลืมว่าเหลือเวลาแค่สองสัปดาห์ที่พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง จะออกตัวแล้ว เรื่องดังกล่าวคงต้องรอให้มันเป็นไปตามกรอบเวลาเพราะคงไม่มีใครไปเร่งรัดได้ก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าตอนนี้แต่ละประเทศมีกฎระเบียบที่ทุกคนต้องทำตามโดยเฉพาะการกักกันโรคที่ต้องเข้มงวดและไม่มีข้อผ่อนปรนแม้ว่าคุณจะดังหรือมีชื่อเสียงมากเพียงใด ทีนี้มาว่ากันถึงผลกระทบที่สำคัญและแรงกระเพื่อมที่วารานจะนำมาสู่โอลด์แทฟฟอร์ดกันบ้างดีกว่า แน่นอนว่าการมาของกองหลังวัย ยี่สิบแปด ปีจะส่งผลในเรื่องของศักยภาพเชิงลึกตรงพื้นที่แนวรับและพร้อมยกระดับผลงานของปีศาจแดงให้ดีกว่าที่ผ่านมา ผลงานดีกรีฝีเท้าและการยอมรับในระดับโลกที่สำคัญคือประสบการณ์อันโชกโชนจะเข้ามาช่วยส่งเสริมและเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของทีมโดยเฉพาะการเล่นร่วมกับแฮร์รี แม็กไกวร์ที่หลายๆคนกำลังรอให้เกิดขึ้น ช่วงที่ผ่านมาในรับปีศาจแดงถือว่ามีผลงานในลักษณะสามวันดีสี่วันร้ายหรือเอาแน่เอานอนไม่ได้บทจะไม่เสียประตูก็ทำได้ดีอย่างน่าดูชมแต่บทจะเสียง่ายๆก็เล่นเอาแฟนบอลส่ายหน้าและเซ็งกันเป็นแถบนั่นคือสิ่งที่โซชาทราบดีซึ่งทางแก้ไขที่ดีที่สุดคือการนำนักเตะระดับโลกอย่างวารานเข้ามาช่วยงานและเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปนี้โดยหวังว่าการได้แนวรับทีมชาติฝรั่งเศสจะช่วยให้เกมป้องกันมีความต่อเนื่องและมั่นคงขึ้น จากปากคำของโซชาแน่นอนว่ากุนซือชาวนอร์เวย์พออกพอใจที่ทีมประสบความสำเร็จในการดึงวารานมาใช้งานเพราะนอกเหนือจากฝีเท้าผลงานและประสบการณ์ของนักเตะนายใหญ่ผีแดงยังมองว่าทีมจะมีทางเลือกในการเล่นที่หลากหลายและแตกต่างมากกว่าเดิม การเข้ามาของเขาเราจะมีทิศทางการเล่นที่แตกต่างผมมองเห็นถึงทิศทางการเล่นที่แตกต่างออกไปจากการมาของราฟาเอล ผมรอไม่ไหวที่จะได้เข้าเข้ามาร่วมทีมหวังว่ามันจะเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด อย่างที่ผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้ผู้จัดการทีมทุกๆคนจะมีความสุขในตอนที่การย้ายทีมเสร็จสิ้นปีนี้เราจัดการในส่วนนั้นได้นักเตะสองรายที่เราได้เข้ามาร่วมทีมจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราทั้งในฤดูกาลนี้หรือระยะสั้นและรวมไปถึงระยะยาวด้วย ความตื่นเต้นดังกล่าวไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ในส่วนของเทรนเนอร์เท่านั้นเพราะนักเตะในทีมดูจะพออกพอใจไม่น้อยที่ทีมเสริมทัพด้วยนักเตะระดับโลกเพราะหลังจากได้ซานโชไม่นานถึงตรงนี้วารานกำลังจะชูเสื้อในฐานะนักเตะใหม่ปีศาจแดง คนที่ดูตื่นเต้นที่สุดหนีไม่พ้นปอล ป็อกบาที่จัดการ FaceTime ไปหาเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสทันทีหลังจากสโมสรทำการยืนยันเรื่องย้ายทีมส่วนนี้จึงมีหลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีเปลี่ยนใจต่อสัญญาหรือไม่ ทว่าเรื่องนี้ยังคงไม่มีความชัดเจน เอาเป็นว่าพักเรื่องป็อกบาไว้ก่อนดีกว่าเนื่องจากเป็นปัญหาคาราคาซังสิ่งที่น่าสนใจกว่าในตอนนี้วารานและแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างที่กล่าวไปข้างต้นวารานจะเข้ามาพร้อมประสบการณ์และฝีเท้าซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับโลกที่สำคัญคือการเพิ่มการแข่งขันในทีมและยังเป็นการยกระดับนักเตะในตำแหน่งดังกล่าวให้ต้องพัฒนาผลงานเพื่อแย่งตัวจริง ข้อหลังถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากเพราะหากคนอื่นๆที่มีสถานะในทีมต่ำกว่าพยายามสร้างผลงานและยกระดับในการแข่งขันมันจะเป็นวงจรที่ส่งต่อเป็นทอดๆให้แต่ละคนอยากพิสูจน์ว่าตนเองมีดีพอที่จะได้ลงเล่นในตำแหน่ง สิบเอ็ด คนแรก ยังมีในเรื่องจิตวิญญาณแห่งชัยชนะที่วารานได้รับจากการเล่นให้เรอัลมาดริดเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอดช่วงเวลาในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบว แข่งวัย ยี่สิบแปด ปีคว้าแชมป์มาทุกรายการทั้งในประเทศเวทียุโรปและระดับโลกซึ่งทำให้เขามีออร่าของผู้ชนะติดตัว รังสีแห่งชัยชนะและความมุ่งมั่นในการเผชิญกับความท้าทายในลีกใหม่ลีกที่วารานต้องการพิสูจน์ตนเองซึ่งจุดนี้แต่ละฝ่ายหวังว่าจะสามารถเติมเต็มความต้องการของกันและกันได้ นั่นคือแรงกระเพื่อมและผลกระทบส่วนน้อยที่ถูกคาดหวังจากการย้ายทีมของวารานซึ่งยังมีส่วนอื่นๆมากมายที่จะเป็นปัจจัยและตัวแปรสำคัญสำหรับการแข่งขันในซีซั่นใหม่นี้ซึ่งหากลองพิจารณาดูแล้วข้อดีย่อมมีมากกว่าข้อเสียแน่นอน กระนั้นเราก็ไม่อาจจะมองข้ามแรงกดดันที่จะถาโถมเข้ามา โดยประสบการณ์ของวารานเชื่อว่าจะสามารถรับมือกับแรงกดดันภายนอกได้แน่นอนแต่ก็ไม่ควรประมาทสื่ออังกฤษเพราะพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องเกาะติดนักเตะโดยเฉพาะในตอนที่ผลงานไม่เป็นตามเป้าและด้วยชื่อของวารานบวกกับสโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดจะกลายเป็นวัตถุดิบชั้นดีให้สื่อนำไปเล่นในตอนที่ทีมมีผลงานไม่ดี นอกจากนี้ยังมีคำถามเรื่องการรับมือกับลูกโด่งสไตล์บอลอังกฤษและการเจอกับกองหน้าร่างใหญ่ที่พร้อมปะชาดะแบบไม่มีถอยซึ่งจุดนี้หลายคนคิดล่วงหน้าไปก่อนแล้วว่าวารานอาจจะมียุบ กระนั้นหากมองย้อนกลับดูสถิติในซีซั่นที่ผ่านมาโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบการเล่นจังหวะครอสบอลของลาลิกาและพรีเมียร์ลีกจะพบว่าลีกสูงสุดสเปนมีการครอสมากกว่าลีกสูงสุดอังกฤษอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยหก ต่อ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง โดยฝ่ายแรกทำได้มากกว่า สี่ร้อยสามสิบหก ครั้งหรือหากคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อทีมจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบจุดสาม ครั้งต่อ สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ครั้ง สถิติดังกล่าวได้แก้ไขข้อเข้าใจที่ผิดพลาด ซึ่งเกิดขึ้นในหมู่แฟนบอลที่เข้าใจมาตลอดว่าบอลอังกฤษเน้นลูกโด่งลูกครอสที่มาจากทุกมุมของสนาม ต่างจากสเปนที่เน้นบอลบนพื้น ถามว่าหากมองไปยังตัวเลขจะพบว่าเป็นเรื่องที่ต้องปรับมุมมองเสียใหม่ นั่นจึงเป็นการไขความกระจ่างว่าวารานไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องการรับมือกับลูกโด่ง เพราะด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร อีกทั้งยังมีการอ่านเกมที่ดี แถมบอลบนพื้นก็ถือว่าไม่เป็นรองแนวรับชั้นนำคนอื่นๆ ทำให้ความกังวลจุดนี้ถูกปัดตกไปทันที เพราะท้ายที่สุดสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ดีก็คือผลงานในการเล่นในสนาม ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าวารานจะเป๋หรือมีปัญหาตามที่มีคนพยายามผูกโยงหรือไม่ ส่วนแรงกดดันที่จะกดทับไปยังนักเตะและสโมสรถือเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะการเข้ามาของวารานจะมาพร้อมความคาดหวังอย่างมาก มันคือความคาดหวังที่มองไปถึงการคว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งมาครองให้ได้ เนื่องจากเป็นสิ่งที่สโมสรและแฟนบอลทวินหามานานตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และยังเป็นกำแพงที่พวกเขาต้องก้าวผ่านหลังจากอกหักเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา มันคือโจทย์และงานสำคัญที่โซชาต้องผลักดันลูกทีม ซึ่งการเข้ามาของทั้งซานโชกับวาราน และอาจจะมีอีก หนึ่งถึงสอง ราย คือตัวช่วยสำคัญที่จะให้ทีมเดินหน้าไปยังภารกิจในฤดูกาลนี้ ณ ตอนนี้เหลือเพียงแค่รอเวลาในการเปิดตัววาราน ซึ่งหลังจากนั้นจะเป็นการเข้าสู่การทำภารกิจครั้งสำคัญที่ทุกคนกำลังตั้งตารอคอย ในส่วนสโมสรได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าลมปากที่พ่นออกมาจากเจ้าของสโมสร และผู้บริหารไม่ใช่เพียงราคาคุย เพราะพวกเขาจัดการเสริมทีมได้น่าสนใจอย่างมาก เหลือเพียงแค่ผลงานในสนามและความสำเร็จที่จับต้องได้เท่านั้น ซึ่งจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทีมมาถูกทางและกลับเข้ารูปเข้ารอยได้หรือไม่ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง จึงเป็นซีซั่นที่น่าติดตาม เป็นปีที่สำคัญทั้งในเรื่องพิสูจน์ฝีมือกุนซือ และผลงานของนักเตะในทีมทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ หวังว่าการเข้ามาของวารานและซานโชจะส่งผลกระทบที่ดีให้กับทีม และสร้างแรงกระเพื่อมในแบบที่ควรจะเป็น หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ